อ่ะสวัสดียามเย็นนะครับ สวัสดียามเย็นพี่ๆทุกท่านนะฮะ สวัสดียามเย็นนะครับ มากันอีกแล้วนะสวนเพาะรักอยุธยานะครับ เจ้าของสวนหน้าตาดีมีจักรยานมากันอีกแล้ว อืมวันนี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ เคลียร์โชคล้วนๆเลยนะ เคลียร์โชคเก้าชั้นล้วนๆเลยนะนี่สวยไหมอ่ะ สวยไหม ฮ่าฮ่า เคลียร์โชคต้อนรับน้ามานะครับ เคลียร์โชคต้อนรับน้ามานะครับ พี่ก็บอกว่าเองเคลียร์มาให้พี่แล้วพี่จะไปวางไหนวะเนี่ย อ่ะ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งกดคอมเมนต์กดหัวใจกดอะไรก็ได้นะจ๊ะ ที่ช่องหนูนะกดด้วยนะจ๊ะฝากด้วยนะครับ สวนเพาะรักอยุธยาครับผมอ่ะช่องทางการติดต่อครับผม สุธิดาแก้ววิชิตเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เบอร์โทรนี้ แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับ รอรับโทรศัพท์รอไลน์อยู่นะจ๊ะอ่ะเริ่มต้นกันต้นที่หนึ่งเลยนะฮะ วันนี้ บัลลังก์เจ้าสัวด่างมิ้นนะครับ กระถางนี้นะ กระถางนี้นะหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีจ้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะครับบัลลังก์เจ้าสัวกระถางนี้นะ นี่นะ ความสวยนะ บัลลังก์เจ้าสัวกระถางนี้พิเศษนิดนึงนะจ๊ะ มีสองยอดอ่ะ ไปแล้วให้ดูเยอะ <laughs> มาต่อกระถางที่สองนะครับ โชคต้นนี้นะฮะ โชคต้นนี้ขอราคาเดิมนะครับ หกร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีใบใหม่มาแล้วนะใบใหม่ด่างดีนะครับ ใบใหม่มาแล้วนะหกร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะฮะ โชคต้นนี้นะฮะหกร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีอยู่ในกระถางหน้าแปดนิ้วนะหกร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีมาอีกต้นหนึ่งอีกต้นนี้ต้นนี้ขอแปดร้อยนะครับ ใบใหม่มาแล้วนะด่างดีฉลับฉลับเลยนะ สีเข้าทุกต้นนะทุกใบนะจ๊ะ สีเข้าแล้วนะอ่ะ กระถางนี้แปดร้อยบาทส่งฟรีกระถางนี้หกร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีจ้า หนูขยับไปเรื่อยๆนะ ขยับไปเรื่อยๆแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้นั่งคนเดียวเนาะแม่ค้าทำงานอยู่ นะครับอ่ะ โชคต้นนี้นะครับต้นนี้นะนี่นะ เป็นโชคดำแดงนะครับนี่ กระถางนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะครับ ดำแดงอยู่ในกระถางหน้าแปดนิ้วนะนี่นะนี่นะจ๊ะพี่เปิดออกมาแดงอย่างนี้เลยนะ ขอสองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะครับ สองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะพี่ๆช่วยจำจำราคาด้วยนะหนูไม่ได้ติดไว้นะไม่งั้นถ้าหนูตอบช้าไปหนูก็จะต้องมาทวน ในคลิปนะครับ ขออภัยด้วยนะจ๊ะเนี่ยเปิดดังนี้เลยนะ อ่ะ ต้นนี้สองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะครับแดงแดงนี้อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะข้าวแดงนี้เลยนะ อ่ะสองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะครับ ต้นนี้เป็นไม้ไม้หน่อใช่ไหมแม่ อ่ะนี่แหละครับ หนูไม่แน่ใจนะ ไม้เมล็ดนั่นแหละที่บ้านอ่ะส่วนมากเป็นเมล็ดนะครับกระถางนี้ถางแปดนิ้วนะฮะ ต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับผม ไม้ดำๆนะ ดำๆนะนี่ มันใหญ่มากเลยหนูยืดสุดๆแหละ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับกระถางนี้ อ่า กระถางนี้สองร้อยห้าสิบบาทกระถางนี้ก็ให้เท่ากันนะครับโหแต่ดินหนักมาก กระถางนี้ให้เท่ากันนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทนะไม้ดำนะส่งฟรีนะ อ่าใบใหม่มีตำหนิ พวกพ้องกินกันไปนิดนึงนะครับไม้ดำนะครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ กระถางนี้ไม้ดำสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับกระถางหน้าแปดนิ้วนะ อืม อันนี้ ขอ มีกี่ยอดเนี่ยสองยอด ขอสองแปดนะจ๊ะ ส่งฟรี ขอสองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะครับ วันนี้ราคาเล้าๆเลย นะเบาๆเลยเนี่ยเปิดแล้วนะจ๊ะนี่เปิดนี่นี่หนึ่งยอดนี่อีกหนึ่งยอดนะต้นนี้กระถางนี้มีสองยอดนะครับขอสองร้อย แปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะมีสองยอดนะครับอ่ะ อันนี้เป็นไม้ดำออกชมพูครับดำชมพูนะ อันนี้มีตำหนินิดหน่อยนะครับใบนี้โดนแมลงกินเนาะนี่ใบใหม่ล่าสุดเขาเป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่นะ ขอบมาแล้วนะขอบสีมาแล้วนะครับเข้าชมพูมั่งแล้วนะ เข้าชมพูมามั่งแล้วนะครับนะหนูให้ดูใบกลมใบกว้างนะครับ ใบกลมเป็นใบกว้างนะด่างทุกใบนะครับ ด่างทุกใบนะกระถางนี้หนูขอสามร้อยบาทส่งฟรีนะครับ กระถางนี้หนูขอสามร้อยบาทส่งฟรีกระถางหน้าแปดนิ้วนะจ๊ะสามร้อยบาทส่งฟรีนะ อ่า กระถางนี้ <coughs> ลายอย่างนี้นะนี่ นี่นี่ใบใหม่ล่าสุดนะพี่ใบใหม่ล่าสุดนะลายอย่างนี้นะขอสามร้อยบาทส่งฟรีเช่นกันครับผม สามร้อยบาทส่งฟรีเช่นกันนะกระถางนี้ ถางหน้าแปดนิ้วนะครับ เป็นใบกลมใบกว้างนะครับดำๆนะออกดำๆนะดูสีได้เลยนะฮะขอสามร้อยบาทส่งให้ฟรีนะจ๊ะอ่า แล้วก็มาที่กระถางเล็กนี่ กระถางนี้ ร้อยห้าสิบบาทไปกับต้นอื่นนะครับหรือใครซื้อร้อยห้าสิบบาทสองกระถางหนูส่งให้ฟรีเลยนะ นี่นะครับกระถางนี้ กระถางนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขอไปกับต้นอื่นนะ อ่า กระถางนี้หนูเอาร้อยเดียวนะครับ กระถางนี้หนูเอาร้อยเดียวนะไปกับต้นอื่นนะ หนูเอาหนึ่งร้อยบาทไปกับต้นอื่นนะครับอ่า กระถางนี้ไม้ดำนะครับไม้ดำ ขอร้อยห้าสิบบาทนะครับ ร้อยห้าสิบบาทซื้อคู่ร้อยห้าสิบบาทสามร้อยบาทนี้หนูส่งให้ฟรีเลยนะ หนูส่งให้ฟรีเลยนะอ่า นี่วันนี้เคลียร์กันให้เลยนะครับพี่เคลียร์กันให้พี่ๆทุกท่านนะครับ กระถางนี้ขอ เท่าไหร่ดี เอาไปร้อยแปดสิบบาทนะครับไปกับต้นอื่นนะ ร้อยแปดสิบบาทรวมๆกันไปส่งฟรีเลยนะจ๊ะนี่นะนี่ใบใหม่ล่าสุดนะจ๊ะพี่จ๋า เอาไปร้อยแปดสิบพอนะนี่นะฮะร้อยแปดสิบบาทนะครับ อ่า นี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะทรงสวยๆนะขอร้อยแปดสิบนะจ๊ะ อืม ซื้อคู่กันไปก็ส่งให้ฟรีเลยนะนี่ใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้นะขอร้อยแปดสิบนะอ่า ร้อยแปดสิบ กระถางนี้ก็ร้อยแปดสิบนะจ๊ะพี่จ๋า นี่มีสองยอดเหมือนกันนะนี่ให้ดูก่อนมีสองยอด ใครใส่แยกแยกได้เลยเอาร้อยแปดสิบบาทพอครับผม ร้อยแปดสิบบาทนะกระถางนี้ก็ร้อยแปดสิบนะครับ อ่ะ ทางนี้ขอร้อยห้าสิบจ้ะ นี่อันนี้ร้อยห้าสิบนะ ชอบกระถางไหนก็แคปหน้าจอบอกหนูได้เลยนะครับอ่ะ นี่ขอ ร้อยห้าสิบครับผม ร้อยห้าสิบไปกับต้นอื่นนะถ้าเอาต้นเดียวขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ ต้นเดียวขอค่าส่งห้าสิบบาทต้นไหนที่ไม่ได้บอกส่งฟรีอ่ะเดี๋ยวขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับผม อ่ะ อันนี้ทรงอย่างนี้ ข้างหลังมันมาจากไหนไว้ตรงเนี้ย อันนี้เอาร้อยเดียวนะจ๊ะอันนี้เอาร้อยเดียวนะ เนี่ย ด่างนะพี่ด่างนะ เอาร้อยเดียวนะครับวันนี้หนูมามาแบ่งกันให้ก่อน หนีน้ำนะ อันนี้ร้อยเดียวนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะ นี่น้ำนะหนึ่งร้อยบาทคู่นี้ไปร้อยห้าสิบนะครับผม คู่นี้ไปร้อยห้าสิบนะนี่ นี่ อันนี้ไม้จะเข้าแดงนะ <laughs> นี่นะครับ ร้อยห้าสิบนะครับคู่นี้ อ่ะให้คู่เลยร้อยห้าสิบ หนูไม่ซีเรียสนะครับอันนี้คู่นี้ร้อยห้าสิบนะครับ คู่นี้ร้อยห้าสิบนะครับโชค กระถางใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะร้อยห้าสิบไปเลยนะพี่นี่ นี่อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนใบบิดบิดอะครับทรงบิดบิด คู่นี้ก็ร้อยห้าสิบนะ อ่ะอันนี้เท่าไหร่ครับ อ่าชื่ออะไรก่อนบอกมาก่อนดิ จำชื่อไม่ได้เล็บคุด เล็บคุดนะครับเล็บคุดเล็บเยี่ยวกระถางที่หนึ่ง หกร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับหกร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีกระถางที่สอง หกร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับกระถางที่สองนี้จะมีหลายหลายหลายหน่อหน่อยประมาณสามหน่อนะครับอยู่ในนี้แต่ว่าเป็นทรงคอมแพคทั้งนั้นเลยนะฮะทรงเล็กๆนะเล็บเยี่ยวนะครับ หกร้อยเก้าสิบบาทมีสองกระถางนะครับอ่าส่งฟรีนะทางคู่นะครับผมอ่ะ หนูแผ่นก้อนให้ชาให้ดูอีกทีนะครับให้ดูอีกทีนะนี่ คู่นี้ ร้อยห้าสิบ คู่นี้ร้อยห้าสิบ นะฮะ อันนี้ ลืมแล้วจำไม่ได้ <laughs> พี่ท่านไหนจำได้ก็บอกมาได้นะพี่บอกราคาหนูมาด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหนูต้องไปย้อนดูคลิปนะครับ เนี่ยที่รู้อันนี้สามร้อยมั้ง อ่ะสามร้อยนี่อันนี้สามร้อยนี่ใบกว้างสวยมากนะ สวยนะเข้าสีแล้วนะใบกว้างเข้าสีแล้วนะ สามร้อยอ่ะช่องทางการติดต่อครับ Facebook ภาษาไทยนะฮะสุทธิดาแก้ววิชิตหรือเบอร์โทรนี้เบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้เลยครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะฮะเบอร์นี้ทั้งโทรทั้ง add ไลน์ได้เลยนะครับพี่ๆครับนะวันนี้ก็มาแบ่งปัน โชคเก้าชั้นนะครับหนีน้ำนะจะเคลียร์แผงข้างบน ให้มันโล่งหน่อยนะครับ ดูสิอีกบานเลย <laughs> นะครับเนี่ยขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามเสมอมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะวันนี้สวนเพาะรักอยุธยานะครับมาแบ่งปันโชคอย่างเดียวก่อนนะวันนี้ขอโชคอย่างเดียวนะเอาให้หมดนะพี่ช่วยหนูหน่อยหนูจะหนีน้ำนะให้หมดนะ นะครับ อ่าสวยนะ เนี่ยร้อยห้าสิบมั้งถ้าหนูจำไม่ผิด อุ้ยพี่ อันนี้เข้าสีแล้วนะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มเข้าสีแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ยสีแดงๆแล้วนะนี่ ร้อยห้าสิบนะครับนะ อันนู้นร้อยแปดสิบนะใบใหญ่ใบนู้นสวยนะ เป็นใบยาวโอเคนะครับอ่ะวันนี้สวนเพาะรักอยุธยาไปกันก่อนนะ เดี๋ยวมามีอะไรมาแบ่งพี่อีกก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่ๆที่ ที่ที่มาดูหนูใหม่ๆก็มีได้นะครับพี่ก็ฝากติดตามกด subscribe หนูด้วยนะเนี่ยบัลลังก์เจ้าสัวนะ ทิ้งท้ายบัลลังก์เจ้าสัวสองยอดนะจ๊ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีไปแล้วนะครับอ่ะแม่ค้าสวัสดีพี่ๆหน่อย สวัสดีครับ